อ่า เฮ้ยหอมหอมหอม ปลาหมกปลาอุ้ย อ้อ แซ่บแซ่บแซ่บ อยากให้เล่นในจาน เริ่มจากจานก่อนเลยครับ ไปแล้ว ต่อไปต่อไปเป็นกระติบข้าวใส่ข้าวเหนียว มาอุ้ย เนี่ย น่า หยุดแล้วหยุดแล้วโอ้โห ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าใครขออะไรมาแล้วยังไม่ทำให้นะครับก็สามารถทักเข้ามาอีกได้นะครับเดี๋ยวจะพยายามทำให้ทุกคนนะครับโอเคจัดไป